ค่ะ
ว่าไงคะ
วันนี้หนูก็จะมาสอนพ่อเต้นอีกแล้ว
จริงเหรอวันนี้เต้นอีกแล้วเหรอ
ใช่
วันนี้ขอสนุกนะ
ใส่ได้มันม้วนสตาร์ท
วันนี้จะได้ เออใช่วันนี้เพลงอะไรคะลูก
ติ่งคะ
ลูติ่งคะ วันนี้รู้ไหมว่าเราเข้าไป EP เท่าไหร่แล้วคะ
22 2 2
22แล้วค่ะวันนี้22 EP 22เต้นเพลง
21 ติ่งคะ
โอเคติ่งคะนี่เพลงของไทยนะใช่ไหมเพลงวัยรุ่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่มันม้วน
มันจริงๆก็เป็นเพลงที่ดังอยู่ใช่ไหม
ดัง
แต่พ่อก็วัยรุ่นยุค 90 อาจจะไม่ได้ติดตามติ่งค้านี่เป็นเพลงท่าเยอะใช่ไหม
ใช่ ถ้าอยู่มา
ท่าเยอะใช่ไหมลูก แต่สนุกนะ สนุกใช่ไหมครับลูก สนุกไหม
สนุก
สนุก ดูท่าทางนี่ ดูแล้วไม่สนุกเลยสนุกไหมครับสนุกสิใช่ไหม
สนุกมาก
โอเคท่านี้น้องคิดเองใช่ไหม น้องคิดเองท่าเองใช่ไหมลูก อ๋อแต่สอนพ่อได้ใช่ไหม EP นี้เป็น EP 22 EP 22ก็คือติ่งคะ แล้วก็ ลูกสอน
พ่อ
พ่อเต
แดน้
น ลูกสอนพ่อเต้นนะครับโอเคถ้างั้นก็ เราเปิดเพลงหรือว่าน้องจะสอนพ่อ
เปิดเพลง
เปิดเพลงใช่ไหมคะลูกเปิดเพลง รอบแรกนี่ลูก เต้นให้พ่อดูก่อนเดี๋ยวพ่อทำตามไปทีหลังโอเคไหมมันจะได้พ่อจะได้เรียนรู้กับลูกด้วยโอเคไหมคะโอเคถ้างั้นก็ไปเล
เปิดเพลงได้ไหม
ย เปิดเพลงเลยค่ะ
ลิงติงติงตะละลิงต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 ิงโอโอโอปา โอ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 อย่าบอกมา เห็นแค่รูปได้แต่จูบผ่านจอ แค่เนี้ยก็ฟินแล้วเนาะจะรออะไรเบอร์นี้ ตัวเป็นๆฉันก็ไม่เคยเจอเห็นแต่พ่อเธอเจอทางไอจี จะทำไงดีที่จะได้เจอเธอฉันตกหลุมรักเธออยากจะเจอเต็มที หล่อฝุดๆเหมือนหลุดจากซีรีส์มีออร่าเหมือนดาราเกาหลีนี่เห็นแค่รูปนะเนี่ยยังผูกใจขนาดนี้ละลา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  ต้องกดไลค์ส่งหัวใจรัวๆขอฝากเนื้อฝากตัวขอเป็น FC ก็แบบว่าจีเจอคนนี้แล้วหวีดเลยมันชอบจังเลยเอาใจไปเลยอย่างคนเนี้ย หุ่นของเธอถึงเซ็กซี่ ขยายดูโอ้โหงานดีดี บางเรื่องมันชักกะจี้แต่มันดีต่อใจ ลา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 ฮัลโหลละมุนฮัลโหลละมุนเจ้าประคุณรุนชอเจ้าประคุณรุนชอยิ่งส่องยิ่งเพ้อ เพ้อใจ ละลาย ละมุนละไม คล้ายพระเอกเกาหลีมองตรงแล้วเธอเหมือนกงยูติ่งหูเหมือนพักซอจุนบางมุมเหมือนลีมินโฮกล้ามโตเหมือนฮยอนบินมีรอยยิ้มคิมซูฮยอนน่ารักเหมือนพักบอกอมขนตาเธองอนงอนเหมือนขนตาชาอื่นอูอยากบอกให้รู้ ว่า love you จังๆอยากตะโกนดังๆว่าสรางให้โย
ก็ประมาณนี้ใช่ไหมครับลูก
ใช่ค่ะ
อุ้ยมากเลยเพลงนี้ หายใจเหนื่อยเลยอ่ะ
เหนื่อยมาก
โอ้โหเป็น EP ที่สองที่เหนื่อยมากเลยโอ้โหท่าเยอะเลยนะลูก แต่ว่า
โอ้มัน
สนุกนะ ว่าคือผู้ชมก็น่าจะได้มีความสุข
ใช่ใครคิด
คลายเครียดใช่ไหมติ่งก็ติ่งก็ติ่งก็ติ่ง
กระติ่งติ่งกระติ่งกระติ่งกระติ่ง
โอเคถ้างั้นก็ตามนี้นะครับ
ไปดูกันเลย